สวัสดีครับ วันนี้ผมเราจะมาแนะนำ วิดีโอดีๆ ในการสาธิตเครื่องที่เป็นสุดยอดของการอ่าน ECM ID ในรถมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นนะครับ พบกับเครื่องนะครับ ECM ID Finder จาก dtdauto นะครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับ วิธีการซ่อมระบบ Smart Key เนี่ยถ้ามันไม่มี ECM ID เป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ที่เราจะซ่อมระบบ Smart Key นะครับ มันมีวิธีต่างๆ มากมายนะครับ ที่ลูกค้าสามารถจะเลือกได้นะครับ ขึ้นอยู่ว่างบประมาณต่างๆ แล้วก็ความคาดหวังต่างๆ ของลูกค้านะครับ เพราะว่าลูกค้ามีความคาดหวังไม่เหมือนกัน แล้วก็มีฐานะการเงินไม่เหมือนกัน ถ้าเราแนะนำเขาได้นะครับ วิธีดีที่สุดก็คือการซื้อกล่อง ECM ใหม่ เพราะว่ามันใช้เงินพอประมาณนะครับ ประมาณสัก10,000นะครับ แต่ว่าการถ้าลูกค้าไม่ต้องการที่จะเปลี่ยนกล่องใหม่ เราก็เนื่องจากงบประมาณไม่พอสามารถที่จะซื้อกล่อง reuse กล่องเก่าของ ECM มาหา ECM ID ได้นะครับ ดังนั้นวิธีการในการที่จะหา ECM ID เนี่ยมีมากมายนะครับ เราเป็นทางเลือกนะครับ แต่ถ้าลูกค้าไม่ต้องการเปลี่ยนกล่องใหม่ยังไงเราก็สามารถจะใช้ตัว reuse กล่องเก่าได้นะครับ ตัวนี้เป็นวิธีที่เราจะแนะนำณวันนี้นะครับ ก็คือด้วยเครื่อง ECM ID Finder นั่นเองนะครับ เรามาดูกันนะครับวิธีการหา ECM ID เนี่ยมันมีหลายวิธีนะครับ อันดับแรกก็คือหาจากตัวบาร์โค้ดที่ได้มาจากกุญแจนะครับ เวลาเราซื้อรถนะครับ วิธีที่ 2 เราก็สามารถที่จะติดต่อกับศูนย์บริการต่างๆ ที่ท่านซื้อรถมานะครับ เพื่อขอ ID number ซึ่งเป็นไปได้ที่ท่านที่จะได้ number มา วิธีที่ง่ายที่เราทำได้เองนะครับ ก็คือการหา ECM ID จากกล่อง SCU นะครับ แล้วก็synchronize กับ ECU วิธีสุดท้ายที่ต้องยอมรับความเสี่ยงและความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก็คือการอ่าน ECM ID จากกล่อง ECM ซึ่งค่อนข้างยากนะครับ ปัจจุบันมีหลายเจ้าที่ใช้วิธีการเจาะกล่องนะครับ แบบนี้นะครับค่อนข้างเสี่ยงมากและไม่ปลอดภัยเลยนะครับ บางครั้งทำไปครั้งหนึ่งแล้วก็ กล่องก็มีความเสียหายนะครับ จนกระทั่งเนี่ย ECM ID Finder เป็นทางเลือกของท่านนะครับ เพราะว่ามันเป็นวิธีที่ง่ายและปลอดภัยด้วยการใช้การโยงสาย แล้วก็สามารถที่จะอ่าน ECM ID ได้มากมากครั้งทุก ได้เท่าที่ต้องการนะครับ คำตอบนั้นในการที่จะอ่าน ECM ID ก็คือเกิดจากเคสที่เราต้องการจะเพิ่มกุญแจ หรือก็กุญแจหายหมด การอ่าน ECM ID จากกล่อง SCU นั้นเป็นวิธีที่ง่ายและสะดวกที่สุด แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถหาได้ เราก็อาจต้องอ่านจาก ECM นะครับ ผู้ใช้สามารถจะเลือกวิธีที่ง่ายที่เหมาะกับเขานะครับ แต่ละวิธีการในการหา ECM ID นั้นมันมีข้อดีและข้อเสียขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของผู้ใช้นะครับ มันอยู่ที่ ลูกค้าจะเป็นคนเลือก บางครั้งลูกค้าอาจจะมีงบการเงินที่ดีก็อาจจะเปลี่ยน ECM Original ไปเลยนะครับ เพราะว่าต้องการความปลอดภัย แต่ยังไงก็ตามนะครับ การที่เราจะ เลือกเนี่ยมันอยู่ที่ว่าลูกค้าจะเลือกแบบไหนนะครับแต่วิธีการที่เราจะนำเสนอณวันนี้เป็นวิธีที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็ประหยัดนะครับเราจึงแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า ECM Finder ECM ID Finder เป็น solution ที่จะหา ECM ID ด้วยการ Random นะครับไม่จำเป็นต้องเจาะกาวแข็งนะครับไม่ทำให้กล่องเสียหายนะครับปลอดภัยนะครับ และขณะเดียวกันก็สามารถที่จะ แยกการอ่าน ตัวกล่อง ECM ได้ครั้งละถึง 3 กล่องในเวลาเดียวกันนะครับ ตัวกล่องนี้สามารถจะทำงานได้ 24/24 หมายถึงทำงานได้ 24 ชั่วโมงนะครับทำงานได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับเพราะเรามีตัว supply ตัว power supply ถึง 2 ตำแหน่งนะครับ ใช้คอมพิวเตอร์ระบบ Windows ในการ control นะครับ อันนี้เป็นเซตของ ECU Finder Toolkit นะครับ แล้วก็มีตัว ECM อยู่ 3 ชนิดที่ไม่เหมือนกันต่อกับสาย 3 สายนะครับแยกส่วนกันนะครับข้อดีของมันคือตัวกล่องตัวนี้มันมีตัว Protect เวลาที่อาจจะ ไฟดับหรืออะไรก็ตามมันก็ยังทำงานและมีหน่วยความจำเชื่อมโยงนะครับอันนี้เราเป็นภาพของการต่อตัว ECM ID Finder กับกล่อง 3 กล่องนะครับ เมื่อเราทราบผลแล้วสังเกตนะครับมันก็จะมีเสียงบิ๊บนะครับแล้วก็มีไฟกระพริบขึ้นมาตรงตัวสายตัวนั้นอย่างกรณีเป็นเราพบ ECM ID number เรียบร้อยแล้วก็จะโชว์ขึ้นมาดังรูปนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็เป็นความสะดวกนะครับว่าเพราะว่าตัวนี้ก็อาจจะต้องใช้เวลาในการหานิดนึงนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าเราจะเริ่มต้นหา ตัว ECM ID อย่างไรนะครับตัวนี้เราจะโชว์การหา ECM ID ให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็เราก็เปิดคอมขึ้นมานะครับเปิดซอฟต์แวร์ ตัว ECM ID Finder นะครับ จะเป็นตัวซอฟต์แวร์ที่เราติดตั้งเข้าไปในตัวคอมพิวเตอร์ PC ของท่านนะครับ อันนี้เราเปิดซอฟต์แวร์ขึ้นมาเนี่ยก็จะเห็นว่าเราจะเลือกรุ่นนะครับเราจะเลือกไฟล์ ECM from ECM ก็เลือกรุ่นก่อนแต่กรณีเราก็เลือกเป็น Honda นะครับ แล้วก็เลือก choice แรกนะครับตัวไฟล์ ECM ID from ECM นะครับ ขณะเดียวกันเราก็เลือก สายที่ 1 ก็คือ ECM ตัวที่ 1 เราก็เลือกได้นะครับ แล้วก็ดูที่โค้ดของตัวกล่อง ECM ว่าเป็นโค้ดอะไรนะครับแล้วก็เลือก choice ตามที่มีอยู่นะครับในกรณีนี้ก็เป็น K97A นะครับ V82 V01 แล้วก็เลือกให้ตรง นะครับ เสร็จแล้วก็ เตรียมการนะครับ accessory ต่างๆก็ต้องต่อตามรูปนะครับก็ต้องมีสาย ECM cable มี power adapter ต่างๆในกรณีเราตัวต่อตัวที่1นะครับก็คือ ECM 01นะครับ สามารถจะดูไดอะแกรมในการต่อได้ Connection Guide ก็จะมีการกดเพื่อจะเช็คว่าเราจะต่อสายอย่างไรนะครับ ตัวนี้เป็นสายที่ 1 แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว PCX นะครับ Hybrid 2019ถึง2020 แล้วก็ต่อตามวิดีโอได้เลยครับ ง่ายๆเลยครับ มีตัวสายก็มี รายชื่อประกอบให้ดูอย่างชัดเจน หลังจากต่อแล้วเนี่ยเราก็ทำการ กด next ไปนะครับ แล้วเราทำการจ่ายไฟนะครับจ่ายไฟ 12 โวลต์นะครับตัวใช้ตัวอะแดปเตอร์นะครับ 12 โวลต์ DC นะครับจ่ายไฟเข้าไปในตัวเครื่อง ECM ID Finder นะครับอันนี้เราจะประกอบให้ดูกันให้เห็นภาพจริงนะครับ อันนี้เสียบตัวสาย นะครับที่เราต่อกับตัวอีกกล่อง ECM เรียบร้อยกับกล่องอะแดปเตอร์ตัว ECM ID Finder ต่อด้วยสาย USB เข้ากับตัว PC นะครับ ต่อไปเราก็จ่ายไฟ 12 โวลต์นะครับ DC นะครับ ตัวนี้มี 2 พอร์ตเลยนะครับ เผื่อเราจะจ่ายเพราะให้มันทำงานได้ 24 ชั่วโมงเลยนะครับ เรามีการสลับใช้ได้นะครับ หลังจากต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วางไว้อย่างมั่นคงนะครับ เพราะว่าเวลาการหาตัว ECM ID เนี่ยต้องใช้เวลาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการกันนะครับ หลังจากต่อเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการกด next ต่อไป นะครับ กดปุ่ม Connect Computer ECM ID Finder นะครับ แล้วก็กด next เครื่องก็ จะมีคำแนะนำนะครับ เพราะแต่ถ้าเราสามารถจะจำตัว ECM ID คร่าวๆได้ เราสามารถจะกรอกเลขบางส่วนเข้าไปได้นะครับ การที่เรากรอกเลขบางส่วนเนี่ยจะทำให้เราหาตัว ECM ID number ได้เร็วขึ้น ถ้าเราจำได้นะครับ เพราะบางทีบางกล่องมันจะขึ้นต้นด้วยตัวเลขเหมือนกันนะครับ แต่สำคัญห้ามกรอกผิดนะครับ เพราะเราถ้ากรอกผิดมันก็จะหาผิดให้เรานะครับ กระบวนการในการหาของ ECM ID แต่ใช้เวลานะครับ อย่าง มันเป็นการหาแบบบิตคอยนะครับ เราควรจะติดตั้ง ตัวกล่อง ECM ID อยู่ในตำแหน่งที่อยู่ที่ปลอดภัยนะครับ ข้อดีของกระบวนการการหาตัวนี้มันจะถูกดีไซน์ให้มี LED แสดง status ถ้าเกิดมันหาเจอมันก็จะมีเสียงเตือนขึ้นมานะครับ เหตุผลเพราะว่าตัวการหา ECM ID เนี่ย มันใช้เวลาในการหาบางครั้งจาก 15 นาที บางครั้งก็เป็นวันเหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับ บางครั้งในการหานี่ ที่นานๆนี่เคยบางท่านแจ้งว่าเกือบเดือนเหมือนกันนะครับ ก็ แกะ ตัว ECM ID Finder แช่ไว้นะครับ หลังจากที่เรากดหาแล้วเนี่ยสังเกตนะครับ เรา ดึงสาย USB ออก แล้วเราก็เนี่ยครับวางตามมุมห้องต่างๆเนี่ยครับ แล้วก็ใส่ ปลั๊กอะแดปเตอร์ไว้ทิ้งไว้อย่างนี้ครับจนกว่ามันจะหาเจอ นะครับเครื่องก็จะทำงานโดยอัตโนมัติไปนะครับโดยไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์นะครับเครื่องมันอัตโนมัติ มันก็เหมือนเครื่องที่หาบิตคอยน์ครับมันจะ sampling ในการหารหัส ECM ID นะครับถ้าเกิดวันไหนมันมี power มันแหล่งจ่ายไฟมันดับเช่นไฟตกเนี่ยมันจะมี backup นะครับในการที่จะเก็บข้อมูลไว้นะครับไม่ต้องมาเริ่มทำใหม่นะครับ แล้วหลังจากที่เราเสียบไฟแล้วมันก็จะทำงานต่อเนื่องไปเลยนะครับ โดยไม่มีวันหยุดนะครับ อันนี้เป็น in notification สำหรับ user นะครับแล้วก็มันจะมีการบอกว่า LED เป็นยังไงแสดงสถานะบอกว่าอย่างไรนะครับ บางครั้งถ้าอย่างเช่นอันกรณีนี้ระหว่างหาอยู่เราดึง power supply ออกนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะมันมีอัลกอริทึมในการจำข้อมูลอยู่ว่าหาถึงไหนเราพอเรา supply ไอตัว 12 โวลต์เข้าไปใหม่เนี่ยครับ มันก็เริ่มทำงานใหม่ไม่จำเป็นต้องเริ่มตั้งแต่ต้นนะครับ ฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องไฟดับอะไรต่างๆที่สำคัญมันสามารถจะหาได้ครั้งหนึ่งมากที่สุดคือ3เครื่องในเวลาเดียวกันนะครับอันนี้เราต่อ3สายเลยสามารถจะหาได้3เครื่องในเวลาเดียวกัน นะครับเราก็ทิ้งไว้เลยครับตามมุมห้องต่างๆนะครับไม่ต้องไปสนใจครับทิ้งไว้เลยครับจนกว่า มันจะมีเสียงเตือนขึ้นมานะครับอย่างกรณีนี้มันมีการเสียงเตือนขึ้นมานะครับในกรณีนี้ มีเสียงเตือนขึ้นมา ว่าตอนนี้ได้พบตัว ECM ID แล้วนะครับ ตัวนี้ก็พบตัว ECM ID แล้วจะมีเสียงเตือนแล้วก็มีไฟกระพริบขึ้นมา หลังจากที่เราพบแล้วนะครับ วิธีการต่อไปก็คือเราก็ต้องเอาคือตัวคอมพิวเตอร์ PC นะมาต่อเพื่อหาค่าที่เราพบหา ECM ID สำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็ต่อพอร์ตสาย USB นะครับเข้าไปนี้ที่ PC แล้วก็เปิดโปรแกรมนะครับ เปิดโปรแกรมในตัว ECM ID Finder นะครับเหมือนเดิม ครับทีนี้เราก็มาเลือก choice ตัวที่ 2 ก็คือ read ECM ID from ECM ID Finder and check operation นะครับ แล้วก็กด ติ๊กตัว ID แล้วก็กด connect computer to ECM ID Finder แล้วกด next นะครับ พอกดแล้วมันก็จะโชว์มาเลยครับว่าไอตัว ECM ID ที่เราเจอนะครับก็ตามเลขนี้ 116892184 นะครับก็เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราได้เลขนี้เราก็เอาไป synchronize นะครับเอาหมายเลขนี้ไป synchronize กับ SCU ก็สามารถที่จะทำให้รถสตาร์ทได้นะครับเราสามารถจะเอาเลขนี้ไปเขียนใส่ในตัว SCU แล้วก็โปรแกรมกุญแจนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นการ test แล้วก็เอาตัว ECM นี้มาประกอบให้ดูนะครับ ว่าเราได้ลองทำจริงนะครับประกอบที่ตัวรถตัวนี้อยู่ตรงท้ายรถ ตัวนี้เป็น PCX Hybrid นะครับน่าจะปี 2019 นะครับ แล้วก็ต่อตัว SCU ที่เราเขียนตัว ECMID เข้าไปแล้วนะครับตรงกันนะครับ กุญแจตัวนี้เราก็เขียนไปแล้วก็ประกอบแบตเตอรี่ก็ลอง test ตัว Smart Key ดูนะครับ ตอนที่กด on แล้วก็เครื่องก็จะทำงานแล้วก็สามารถสตาร์ทรถ มอเตอร์ไซค์ได้นะครับปกติเลยนะครับ ตอนนี้รถสตาร์ทได้ก็สำเร็จแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ากระบวนการการหา ECM ID Finder เนี่ยก็จะมีประโยชน์สำหรับการที่บางท่านมี ต้องการจะใช้ตัว ECM ตัวเก่าๆที่ หามาได้แล้วก็มาใช้กรณีที่ตัว ECM เสียอะไรอย่างเงี้ยครับ ฉะนั้นหลักการก็คือว่าอะไรครับคือเราควรจะเอา ECM ID สักตัวหนึ่งหาเก็บไว้ เวลาลูกค้ามาเราก็เปลี่ยนตัวที่เรารู้ว่า ECM ID ให้ลูกค้าไปแล้วก็เอา ECM ของลูกค้าเนี่ยมาเปลี่ยนแล้วก็มาหาตัว ECM ทิ้งไว้นะครับอันนี้เป็นวิธีที่แนะนำนะครับไม่ใช่ว่าเราพอลูกค้ามาแล้วก็เอา ECM ID ค่อยซื้อมาแล้วค่อยมาหา มันจะไม่สะดวก ดีที่สุดคือหาแล้วเก็บไว้แล้วก็เขียน ECM ID แปะไว้ครับเวลาใช้งานก็เอามาใช้แทนของลูกค้าได้เลยนะครับ ทีนี้อันนี้เป็นทางเลือกนะครับที่ มีเป็น factor ที่มากมายที่เพราะว่าหลักการการหามันก็เป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งก็คือมันใช้เวลาประมาณสัก15 นาทีจนถึงเป็นวันจนถึงหลายวันเลยนะครับเพราะบางครั้งตัวเลขมันเป็นการ sampling เหมือนที่เราทราบก็คือการหา เหมือนขุดบิตคอยน์นะครับมันใช้เวลา sampling หาหมายเลขนะครับ ฉะนั้นต้องใช้เวลาเยอะๆนะครับฉะนั้นจะไม่จำเป็นที่ไม่จำเป็นเลยนะครับที่เราต้องพอลูกค้าหาแล้วเราค่อยไปซื้อนะครับเราควรจะต้องทำเก็บไว้ จะเป็นวิธีที่สะดวกกว่านะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับยังไงรบกวนสนับสนุนพวกเราและเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกดไลค์นะครับกด subscribe และกด notification นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานที่ทำวิดีโอนี้ด้วยครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ